อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือพิมพ์แนวหน้า คอลัมน์ผู้หญิง โลกและชีวิต โดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทยานาควัชระ เผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เรื่องคนคิดดีคิดบวก คนที่คิดในแง่บวกคือคนที่มองโลกในแง่ดี เมื่อปลูกต้นไม้ก็คิดว่าต้นไม้จะงดงาม พยายามศึกษาวิธีการและดูแลเต็มที่ เวลาขึ้นเครื่องบินก็คิดว่าจะถึงที่หมายโดยปลอดภัย ถ้าจะคบคนก็คิดว่าเขาเป็นคนดีน่าคบหา ตรงกันข้ามกับคนที่คิดในแง่ลบที่มักจะมองโลกไม่ดี เวลาปลูกต้นไม้ก็คิดว่าปลูกยากจะตายง่ายทำให้ฝืนใจปลูกและรู้สึกเป็นหน้าที่ที่หนักหนา ไม่อยากทำ ต้นไม้ก็มักจะตายจริงๆ ถ้าขึ้นเครื่องบินก็คิดถึงความน่ากลัวมีอันตราย ทำให้ไม่มีความสุข กังวลมาก จะคบคนสักคนก็คิดว่าเขาจะมาเอาเปรียบ หรือเป็นคนไม่ดี ทำให้คบคนยาก ความจริงแล้วทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนิจจัง คือไม่แน่นอนทั้งนั้น มีทั้งดี เลว หรือกลางๆถ้าคุณฝึกใจเชื่อว่าทุกอย่างไม่ดีเสียก่อน หรือมองโลกในแง่ไม่ดีเสียก่อน จะทำให้เกิดความระแวง หมดกำลังใจ และขาดความรักมนุษย์ ผลออกมาก็ไม่ดี แต่ถ้าคุณมองโลกในแง่ดี คุณก็จะมีกำลังใจ ไม่กังวล ไม่ทุกข์ มีความรักมนุษย์ ผลออกมาจะดีกว่าแบบแรกแน่ๆ และถึงแม้ผลออกมาจะไม่ดี ก็เข้าหลักอนิจจัง คือไม่แน่นอนก็ยอมรับได้และมองโลกในแง่ดีต่อไป บุคคลเช่นนี้จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆที่สร้างสรรค์ออกมาได้มากมาย คนส่วนใหญ่มองโลกในแง่ลบมากกว่าแง่บวก เป็นเพราะ 1. มีจิตใต้สำนึกที่ไม่สมบูรณ์นัก เพราะถูกว่าถูกตำหนิมามาก จึงมองตัวเองไม่ดี เกิดความระแวงได้ง่าย เกิดความไม่รักเพื่อนมนุษย์ เวลาเห็นรถชนกันรู้สึกตกใจจิตใต้สำนึกจะสั่งให้ร้องว่า ตายแล้วกี่ศพนะ มีคนน้อยคนตกใจแล้วร้องว่ารอด หรือขอให้รอด ซึ่งเป็นพวกที่มีจิตใต้สำนึกดีมองโลกในแง่ดี 2. ถูกสอนกันมาแบบให้มองโลกในแง่ไม่ดี ให้ระวังระแวงเกินความจำเป็น 3. ขาดประสบการณ์หรือตัวอย่างที่ดีๆให้เห็น ความอิจฉาริษยา ใจน้อย ระแวง มาจากการมองโลกในแง่ลบทั้งนั้นซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พบได้มากจนแทบจะกลายเป็นลักษณะประจำชาติแล้ว คนที่มองโลกในแง่ดีหรือมีความคิดในแง่บวกนั้น จะเป็นคนอารมณ์ดี มั่นคง มั่นใจตนเองอย่างสร้างสรรค์ และมีกำลังใจต่อสู้อุปสรรคเสมอ มักจะมีความสุขมากกว่าคนทั่วๆไปด้วย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์